นี่คือ Daily Shot วันนี้ภาคพิเศษนะครับ เพราะว่าสัญญาไว้ว่าจะพูดถึง Breaking the Cycle นะครับ ภาพยนตร์อนาคตใหม่ คณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกล ภาพยนตร์เกี่ยวกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เป็นสารคดีภาพยนตร์นะครับ ผมได้มีโอกาสไปชมมานะครับ ในช่วง วันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี้นะฮะ แล้วก็มีมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจะเล่าให้ฟังนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมได้ไปดูในสารคดีนี้เนี่ย <coughs> ไม่ไม่ได้เป็นมุมมองซึ่งผม ไม่ได้ทราบมาก่อนนะครับ เพราะว่าเพราะว่าผมติดตาม การเจริญเติบโตของพรรคนี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ มาจนถึงเวลาซึ่งมีการทำลายพรรคของเขาอย่างไม่เป็นธรรม นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะให้ perspective ซึ่ง ค่อนข้างเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ว่าบังเอิญผมนั่งบันทึกที่บ้าน ผมจะมีความกังวลอยู่ตลอดเวลาเรื่องเทคนิค เรื่องเสียงเรื่องอะไรนะฮะ คืองี้ผมจะพูดหนเดียว ถ้าเสียงมันไม่ดี คุณก็ต้องฟัง เพราะว่าผมมีแรงที่จะพูดจากใจด้วยแรงปรารถนาในประเด็นเกี่ยวกับอนาคตใหม่ คณะก้าวหน้าและก้าวไกลหนเดียว นะครับ แต่ผมจะกระโดดไปเช็คภาพและเสียงนิดนึงฮะแล้วเดี๋ยวจะ มานั่งจิบกาแฟแล้วก็ คอมเมนต์ต่อ โอเค มันบันทึกอยู่นะฮะ บันทึกอยู่แล้วก็หัวไม่ขาด หัวไม่ขาด แล้วจะบอกว่าผมภูมิใจใน iPhone สิบห้า ตัวนี้นะฮะ iPhone สิบห้า ตัวนี้เนี่ยนะฮะ คุณภาพเกรดของภาพเนี่ย มันโคตรดีเลยฮะ มันดีมาก คือมัน High Def มัน สี่ เค แล้วมัน หกสิบ แล้วมันใช้เวลาในการอัปโหลดนานจนผมเนี่ยโมโห แล้วก็บ่นด่า Apple ไปหลายรอบ แต่ปรากฏว่าผมไปดูขนาดของไฟล์เนี่ย บังเอิญนี้มีแรงเลยจะพูดทีเดียวให้หมดเลย มันก็เป็น Daily Shot ภาคพิเศษนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ สัญญาไว้แล้วว่าจะพูดตั้งแต่เมื่อเช้า แต่บังเอิญเมื่อเช้าพูดถึงเรื่องของการปกครองที่ไม่เป็นประชาธิปไตยที่อิหร่าน แล้วก็วิเคราะห์การเมืองเชิงเปรียบเทียบระหว่างอิหร่านกับไทยเนี่ย comparative politics ในส่วนนั้นล่อเข้าไปประมาณเกือบชั่วโมง คลิปเมื่อเช้าเนี่ยท่านผู้ชมต้องดูนะฮะ เราต้องดูต่อเนื่องจาก คลิปของรายการหม่อมปลื้มวิเคราะห์เช้าวันศุกร์นะฮะ เช้าวันศุกร์ดูหม่อมปลื้มวิเคราะห์เรื่องอิหร่าน เสร็จแล้วมาดูโครงสร้างอำนาจทางการปกครองต่อเนื่องของอิหร่านในเชิงเปรียบเทียบ ผมพูดข้ามมาถึงไทยด้วยนะในกรณีของกกตแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับเสร็จแล้วเก็บเรื่องก้าวไกลไว้เป็นเรื่องสุดท้ายของวีคเอนด์นี้ ซึ่งแปลว่าพอผมพูดเยอะๆแบบนี้วันละสามชั่วโมงเนี่ย บังเอิญเมื่อคืนผมเทปรายการเสริมอีก เดี๋ยววันจันทร์อาจจะเสียงหายนะฮะถ้าวันจันทร์เสียงหายผมจะหายไปหนึ่งวันก็ อย่าเพิ่งโทษกัน ก็วันนี้จะพูดเรื่องเกี่ยวกับพรรคการเมืองซึ่งผมเชื่อว่าเป็นพรรคที่จะชนะการเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งครั้งหน้า ไม่ว่าจะมีการทำลายมีการยุบก้าวไกลหรือไม่เนี่ย การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยคือฝั่งสีส้มที่จะชนะ และจะชนะอย่างถล่มทลาย นะครับสมมุติว่ามีการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยพรรคการเมืองซึ่งมาแทนที่แล้วก็ capture ฐานเสียงตรงนั้นของก้าวไกลเนี่ย ก็จะได้คะแนนเสียงไปเต็มๆแล้วก็จะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เพราะฉะนั้นผมมีเหตุผลลึกๆอยู่ในใจที่เชื่อว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย ถ้าจะมีการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นการเลือกตั้งซึ่งฝ่ายซึ่งถืออำนาจทางกฎหมายเนี่ยเขาจะไม่ปล่อย ให้องคาพยพของก้าวไกลเข้ามามีส่วนร่วม นะครับผมคือว่านั่นนั่นคือเกม set and match ที่เขาได้เตรียมไว้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีสมมุติว่า เขาไม่มีกลวิธีในการที่จะสกัดและก็กรองบุคลากรซึ่งอาจจะไปอยู่พรรคใหม่ในกรณีที่มีการยุบก้าวไกลเนี่ย ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยเผลอๆก็อาจจะ ไม่ได้มีโอกาสไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งรอบหน้าเลยด้วยซ้ำไป ก็จะมีการ temporarily pause any elections that we would normally have in this country เพราะฉะนั้น อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าเกิดถ้าเกิดตอนนี้เกม set and match ก็คือจะมีการยุบก้าวไกลเพราะฉะนั้นวันนี้เราเราเท้าความถึงอดีตนิดนึง คนไหนซึ่งสนใจ Breaking the Cycle เนี่ยนะฮะก็ไปชมกันได้นะฮะภาพยนตร์สารคดีนี้มีชื่อว่าอำนาจศรัทธาและอนาคต สารคดีที่บันทึกการถือกำเนิดของพรรคอนาคตใหม่ ฉายในเทศกาลภาพยนตร์ระดับโลกที่แคนาดาแล้วก็อังกฤษ เป็นผลงานการกำกับของเอกพงศ์สรานเศรษฐ์และธนกฤษดวงมณีพร ทั้งสองผู้กำกับนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสฉายภาพยนตร์ในเครือภาพยนตร์ชั้นนำอย่างเช่น Major Cineplex ฉายทั่วประเทศนะครับแล้วก็ เดิมเขากลัวว่าโรงภาพยนตร์จะไม่ให้ฉายหรือไม่กล้าฉายแต่ปรากฏว่ากระแสตอบรับกระแสเรียกร้องจากประชาชนนั้น มีมีจนทำให้ค่าย โรงภาพยนตร์เขาก็ยอมฉายนะฮะเพราะฉะนั้นภาคกลางเนี่ยเข้าใจว่าฉายอยู่ในกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐม ลพบุรีพระนครศรีอยุธยานครสวรรค์ ภาคเหนืออยู่ที่เชียงใหม่ ภาคใต้อยู่ที่ภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ภาคอีสานตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่ขอนแก่นโคราชอุบลราชธานีอุดรธานีมหาสารคามสุรินทร์บุรีรัมย์ ภาคตะวันออกอยู่ที่พัทยาระยองชลบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทรา นะครับเพราะฉะนั้นก็หาดูกันได้ไม่ยาก นะครับผมไปดูที่สยามพารากอนบังเอิญวันพฤหัสบดีที่แล้วเนี่ยมันมีรอบ ของภาพยนตร์ของ M. Night Shyamalan M. Night ที่กำกับ Sixth Sense M. Night ที่กำกับ Sixth Sense แล้วหายไปพักหนึ่ง แล้วก็เขามีหนังที่ ที่ออกอากาศอยู่ทาง Netflix อยู่หลายเรื่องเหมือนกันหนึ่งในนั้นน่าจะมีชื่อว่า Old เดี๋ยวผมจะไปดูวันนี้ ดูใน Netflix แต่ว่าหนังเรื่อง The Watchers ของ ของ M. Night เนี่ยผมไปดูรอบ สิบเอ็ดโมง และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่น่าเชื่อ ผมเดินขึ้นไปเนี่ย จู่ๆก็มีคนเรียกทักนะฮะเป็นอดีต ผู้ดำเนินรายการนะฮะแล้วก็เป็นนักข่าวสายข่าวต่างประเทศนะครับเป็นคนซึ่งเป็นชาว Voice มาด้วยกัน นั่นก็คือคุณช่อพนิกาวานิชซึ่งเป็นอดีตโฆษกพรรคอนาคตใหม่แล้วก็เป็น เป็นบุคคลสำคัญในคณะก้าวหน้าช่อพนิกาก็อุตส่าห์ทักผมนะฮะก็คือไม่ลืมคนซึ่งเคยร่วมทำงานกันที่ Voice ก็เลยได้มีโอกาสคุยกับช่อ แล้วก็ตอนแรกช่อเนี่ยเขาคิดว่าผมเนี่ยไปดู Breaking the Cycle เมื่อวานเมื่อวันซืนเนี่ยแผนการของผมคือจะไปดู The Watchers ของ M. Night แล้วเสร็จแล้วเนี่ยรอบถัดไปเนี่ยผมถึงจะดู Breaking the Cycle เพราะฉะนั้นมันมีรอบ สิบเอ็ดโมงของ The Watchers เป็นหนังสยองขวัญเกี่ยวกับผีเปรตนะของ M. Night แล้วก็เสร็จแล้วจะต่อด้วย Breaking the Cycle เกี่ยวกับอนาคตใหม่นะฮะก็มีโอกาสคุยกับช่อแล้วผมก็บอกกับช่อตรงๆว่าจริงๆแล้วการเลือกตั้งการเมืองในรอบหน้าไม่มีอะไรมาก ฝั่งสีส้มเนี่ยชนะ อย่างชัวร์อย่างชัวร์จนในที่สุดเนี่ย กลวิธีในการต่อสู้ของฝ่ายขวาเนี่ยเขาจะหาวิธีการในการสู้แต่ว่าบังเอิญเขา ไม่ค่อยที่จะมีศักยภาพในการ ในการคิดที่จะสู้โดยที่ใช้ แครอท เขาชอบต่อสู้ด้วยการใช้ stick เพราะฉะนั้นเขาชอบทุบเพื่อทำลาย นะฝ่ายขวาไม่เคยได้รับบทเรียนจากตรงนี้การทุบเพื่อทำลาย ที่สะท้อนว่าพรรคเขาถูกรังแกเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ที่ทำให้ประชาชนเห็นอกเห็นใจ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ฝ่ายขวาฝ่ายเผด็จการเนี่ยไม่เคยเรียนรู้ นะก็สนทนากับช่อสั้นๆแล้วก็ทำคลิป TikTok นิดนึงผมก็ไม่รู้ว่าช่อเข้าคลิป TikTok อันนี้ไป ไปใช้หรือเปล่านะครับแต่ว่าก็คุยกันแบบนี้นอกรอบนิดนึงสั้นๆคราวนี้ผมก็วิ่งขึ้นไปดูหนังของผมต่อนะฮะ The Watchers นี่คือกิจกรรมของปลื้มนะฮะในช่วงกลางวันนะฮะในเวลาซึ่งไม่ได้ทำงานประจำนะฮะ ผมก็กะดูหนังสักสองรอบ ปรากฏว่าพอดู The Watchers ของ M. Night ไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะฮะ คือผมทนไม่ไหวฮะคือมันน่ากลัวมากฮะ M. Night ทำเนี่ยหนังเกี่ยวกับผีเปรตเนี่ยผีเปรตจริงๆฮะ M. Night ทำหนังเกี่ยวกับผีเปรตเนี่ยชื่อ The Watchers เนี่ย ผมทนดูไม่ได้มันน่ากลัวมาก พอผ่านไปชั่วโมงหนึ่งผมเลยย้ายโรงฮะ วิธีของผมง่ายๆนะฮะไม่ต้องไปบอกเมเจอร์นะแต่ว่าผมทำมาตั้งแต่สมัยผมดูหนังตอนที่เรียนหนังสืออยู่ที่ต่างประเทศละ เวลาย้ายโรงเนี่ยนะฮะ ก็เดินออกจากโรงหนึ่งแล้วฮะแล้วก็เข้าโรงที่มันอยู่ใกล้ๆโรงที่อยู่ใกล้ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมจะรอรอบบ่ายสอง ของ Breaking the Cycle เนี่ยผมไม่ต้องรอเพราะว่า Breaking the Cycle มันมีรอบ สิบเอ็ดโมงครึ่ง แล้วรอบ สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยมันเริ่มฉายจริงๆอย่างที่คนรู้นะฮะโฆษณาเยอะแยะมากมายของหนังในเครือเมเจอร์เนี่ย เอส เอฟ ก็โฆษณาเยอะแต่ว่าหนังมันเริ่มจริงก็เกือบเที่ยง ผมก็เลยกระโดดมาดู อำนาจศรัทธาอนาคตได้ทันช่วงเริ่ม ภาพยนตร์สารคดี Breaking the Cycle เนี่ยดำเนินเรื่องผ่านธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ โดยบอกเล่าเรื่องราวและภาพบันทึกจากหน้าสื่อและฟุตเทจของทีมภาพยนตร์สารคดีชุดนี้ ที่เจาะลึกและสะท้อนแก่นการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ที่มีต่อการกดขี่ จากเหล่าฝ่ายเผด็จการ พร้อมทั้งการขับเคลื่อนประชาธิปไตยของคนรุ่นใหม่ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าคุณเป็นคนซึ่งไม่ไม่ได้ตามการเมืองไม่ได้สนใจการเมืองมาก่อน นี่เป็นสารคดีที่ผมแนะนำให้ไปดู ถ้าคุณเป็นคนซึ่งตามการเมืองทุกวันจนอินอย่างผม นะฮะสัมภาษณ์ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ ได้มีโอกาสร่วมงานกับแขกรับเชิญพิเศษ นะฮะในหลายๆรายการที่ Voice ที วี ไม่ว่าจะเป็น Wake Up Thailand หรือ Divas Cafe ปิยบุตรฝรั่งเศสแสงกนกกุล นะครับถ้าคุณมีโอกาสได้ร่วมงาน นะกับช่อพนิกาคุณก็จะมีความรู้สึกว่าพอดูภาพยนตร์เรื่องนี้คุณแค่ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้เห็นมาเนี่ย แต่มาอยู่บนหน้าจอภาพยนตร์ on the silver screen เพราะฉะนั้น ผมแนะนำถ้าจะรีวิวนะฮะ เรื่องนี้เล่าเกี่ยวกับการก่อตั้งอนาคตใหม่เล่าเกี่ยวกับ fever ฟ้ารักพ่อ เล่าเกี่ยวกับธนาธรและความมุ่งมั่นของตัวเขา determination ของธนาธรที่จะ มอบบางสิ่งบางอย่างให้กับคนไทยในฐานะบุคคลสาธารณะ ให้ storyline ที่จะเห็นว่าธนาธรเป็น Family Man เสร็จแล้วนอกเหนือไปจากนั้นมี storyline ที่ทำให้คนเห็นว่า พรรคอนาคตใหม่ และลากมาถึงพรรคก้าวไกลเนี่ย ต้องปฏิบัติตัวในแบบที่ปรับจูนตนเองในการที่จะสู้กับการเมืองแบบเดิมๆและการที่จะสู้กับสิ่งที่เป็นตุลาการภิวัตน์ที่ไม่ภิวัตน์ เป็นฝ่ายตุลาการที่สามารถจัดการ และตัดสิทธิ์ และระบุห้ามปฏิบัติหน้าที่ ต่อแม้กระทั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ประชาชนนั้นเลือกมากับมือ สิ่งที่สะท้อนออกมาผ่าน storyline นี้ที่ดำเนินผ่านเลนส์ของฝ่ายซึ่งถูกกระทำถูกรังแกโดยกระบวนการยุติธรรม ถูกประหัตประหารโดยนิติสงครามที่ไม่ยับยั้งและเอ็นเอียงในทางซึ่งเลือกปฏิบัติอย่างโจ๋งครึ่ม สะท้อนผ่านเลนส์ออกมาเนี่ย คุณจะได้มุมมองที่ว่าตกลงแล้วเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนธรรมดาทั่วไปซึ่งไม่เคยติดตามการเมืองแล้วคุณเข้าไปดูสารคดีนี้นะฮะ คุณจะได้มุมมองว่าตกลงแล้วเนี่ยฝ่ายสีส้มเนี่ย ถูกจัดการโดยฝ่ายซึ่งถือกฎหมายมาโดยตลอด คำว่าฝ่ายซึ่งถือกฎหมายเนี่ยนะฮะมันคือทุกสิ่งทุกอย่างฮะ ตั้งแต่รัฐบาลซึ่งมาจากรัฐประหารในยุคคอสอช.ลากมาจนถึงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในการระงับการปฏิบัติหน้าที่ของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และในการยุบพรรคอนาคตใหม่ เพียงเพราะว่า เจ้าของพรรคเนี่ยนะฮะผู้ก่อตั้งพรรคเนี่ย เขาเอาเงินตัวเอง มาตั้งพรรค คุณจะเห็น illogic illogic เขาแปลว่าความไร้ตรรกะ นะคำนี้ไม่ค่อยใช้กันนะฮะผมแนะนำให้ใช้ คุณจะเห็นความเป็น illogic ความไร้ตรรกะของแนวทางในการใช้ judicial process มาจัดการ กับพลังที่เรียกร้องความเปลี่ยนแปลงของประชาชน ผมจะไม่มานั่งพูดเรื่องนี้บ่อยนะครับแต่ว่าผมต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย สารคดีนี้ลากมาถึงจุดที่พรรคก้าวไกลเนี่ยกลายมาเป็นพรรคซึ่งเป็นพรรคทายาทของพรรคอนาคตใหม่ และบรรดาบุคลากรในอนาคตใหม่ซึ่งถูกตัดสิทธิ์ก็ไม่สามารถเล่นการเมืองต่อได้ก็ต้องไปอยู่คณะก้าวหน้าแต่คนซึ่งไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ก็มาฟอร์มพรรคใหม่ นำมาสู่วันที่พิธาเนี่ย มาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล สารคดีเรื่องนี้เนี่ยเล่าอดีตเกี่ยวกับอนาคตใหม่มากกว่าเกี่ยวกับก้าวไกลแต่มันปูพื้นให้เราทำความเข้าใจ กระบวนการนิติสงครามซึ่งได้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่ธนาธรเริ่มทำพรรค มาจนถึงวันที่พรรคทายาทมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ได้คะแนนเสียงเยอะไปกว่าธนาธร แล้วมันนำมาสู่วันซึ่งในอนาคตเผลอๆสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ถัดไป ที่การกระทำในลักษณะนิติสงครามเช่นนั้นจะเกิดขึ้นโดยที่ในรอบนี้ จะเป็นก้าวไกลและจะเป็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นั่นคือการดำเนินเรื่องของสารคดีนี้มันไม่ได้แบบสุดยอดอะไรมากนะมันไม่ใช่สารคดีที่แบบ จะไปจะไปฉายในเทศกาลระดับ สากลแบบที่จะได้รางวัล Best Documentary ของออสการ์ผมคิดว่ามันไม่ใช่ระดับนั้น แต่สำหรับคนทั่วไปเนี่ย จะได้บทสรุปที่ผมคิดว่ากำลังดี เกี่ยวกับการที่ คณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลและพรรคอนาคตใหม่และทีมธนาธรทั้งหมดนะฮะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ธนาธรปิยบุตรช่อลากมาจนถึงท่านอื่นๆซึ่งอยู่ในอนาคตใหม่คณะก้าวหน้าและมาจนถึงวันนี้ซึ่งเป็นก้าวไกลเนี่ย ว่าฝ่ายนี้ ถูกจัดการ โดยคณะรัฐประหารรัฐบาลซึ่งมาจากรัฐประหารและตุลาการภิวัตน์ ที่เสื่อมโทรม อย่างไร คุณคาดหวังได้เลยว่าคุณจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล ในยุคที่พลเอกประยุทธ์ผงาดขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี และคุณได้คาดหวังได้เลยว่าคุณจะได้มุมมองในการพูดคุยในการให้สัมภาษณ์ของทั้งธนาธรปิยบุตร แล้วก็พนิกา เพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปดูไหมแนะนำให้ไปดู นะครับแนะนำให้ไปดู เอาจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ผมจัดรายการ The Daily Dose ที่ Voice ผมเช็คเช็คเรื่องเทคนิคนิดนึงจะได้จะได้ชัวร์พูดต่ออย่างมั่นใจ ถ้าจะมีปัญหาเรื่องเดียวก็เสียงมันจะจีๆหน่อยนะฮะแต่ว่าน่าจะโอเค ที่ผมจัดรายการที่ Voice มีช่วงหนึ่งซึ่งรายการเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงเต็มเนี่ยผมจะเชิญแขกรับเชิญมาสัมภาษณ์ แล้วมีช่วงหนึ่งอ่ะผมก็เชิญธนาธรมาแล้วก็ตอนนั้นทีมงานหลายคนเขาก็ยังไม่ยังไม่คุ้นชินกับธนาธรแล้วผมก็บอกเขาว่าคนเนี้ยพออีกหน่อยเขาเล่นการเมืองเนี่ยความที่เขามีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะนักเคลื่อนไหวมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยผมเริ่มเข้าวงการเนี่ย คนนี้แหละวันหนึ่งจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็บอกเพื่อนร่วมงานหลายคนก็ยังไม่ค่อยแน่ใจตอนนั้น แต่ตอนที่ผมได้ข่าวมา ว่าธนาธรเขาเชิญอาจารย์ปิยบุตรไปร่วมทีมแล้วก็เอาจริงอ่ะ แล้วก็มีข่าวด้วยว่าช่อเนี่ยจะออกจาก Voice แล้วก็ไปร่วมทีมแล้วก็ทำอนาคตใหม่ ผมก็คิดอยู่ในใจแล้วว่ากลุ่มนี้ เขามี character แล้วเขาแคร์เกี่ยวกับบ้านนี้เมืองนี้มากพอที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง ในทัศนคติของผมเนี่ยนะฮะ ในการเมืองประเทศไทยซึ่งถูก dominate โดยฝ่ายขวาและเป็นการเมืองซึ่งมีรัฐประหารบ่อยครั้งและเป็นการเมืองซึ่งศาลมักจะเข้ามาแทรกแซงในทางที่เอื้อต่อ regime เนี่ย ประเทศนี้สมควรที่จะเจอพรรคการเมืองแบบนี้ ไม่ว่าพรรคการเมืองนั้นจะเป็นอนาคตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรูปฟอร์มของคณะก้าวหน้าซึ่งทำการเมืองท้องถิ่นหรือพรรคก้าวไกลก็ตาม โดยส่วนรวมเนี่ย บุคลากรทางการเมืองในเครือข่ายฝั่งสีส้มแทบจะทั้งหมดเนี่ย ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลง ที่ empower ประชาชน และมาด้วยอุดมการณ์นั้นอย่างเต็มๆ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่า ผมไม่ได้มองว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับก้าวไกลในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ข้างหน้า แต่ผมมองว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าคุณปล่อยให้เกิดวิวัฒนาการโดยธรรมชาติทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยแบบที่ไม่มีการกลั่นแกล้งโดยกระบวนการอยุติธรรม และไม่มีสูตรพิเศษขึ้นมาในการแทรกแซงเพื่อประหัตประหารพรรคการเมืองและนักการเมือง ไม่มีการหาเรื่องตัดสิทธิ์อ้างเรื่องคุณสมบัติ ผุด concept จริยธรรมขึ้นมา เพื่อมาลดอำนาจประชาชนไม่ให้ประชาชนเลือกผู้แทนที่ตัวเองต้องการ และถ้าไม่มีองค์กรกึ่งๆอิสระ ที่ไม่ได้อิสระจริง เข้ามาหาเรื่องพรรคการเมืองที่เป็นพรรคเสรีนิยมก้าวหน้า ตัวแทน social democracy หรือ progressive democratic transition แบบที่ประเทศชาติต้องมีอะไรเงี้ย ถ้าไม่มีกลไกพิเศษ หรือกลโกงหรือกลเกมพิเศษเข้ามาแทรกแซงเนี่ย ในที่สุดนี่นะฮะในรอบนี้ ในรอบนี้ก็คือช่วงทศวรรษข้างหน้าเนี่ย ยังไงสีส้มก็มา ผมถึงสรุปไง เราคงไม่ได้เลือกตั้งหรอก หรือถ้าได้เลือกเนี่ยมันจะมีการสแกน ดี เอ็น เอ ในการคัดกรองการจดจัดตั้งพรรคใหม่ซึ่งจะมาแทนที่พรรคก้าวไกล กรองออกไปเลยเหมือนที่เมื่อก่อนในสมัยสงครามเย็นเขากรองพรรคสังคมนิยมเนี่ยให้ค่อยๆออกไปไง ผมคิดว่าการใช้ hard power เพื่อจัดการ หลังจากที่มีการใช้ legal power illegitimate legal power ในการจัดการเนี่ย hard power ในการจัดการ และการใช้กำลังในส่วนนั้นก็คงจะยังมีอยู่ การใช้กฎหมายนวดก่อนเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้น เอาจริงๆเนี่ยนะฮะผมเห็นหลายกระแสกระแสที่เชียร์ ก้าวไกลอนาคตใหม่ก็บอกว่ามีคนตอบรับดีแล้วก็คนไปดูเยอะ กระแสที่ไม่เชียร์ก็จะบอกว่าภาพยนตร์เนี่ยโหลงเหลงคนดูน้อย คุณไม่ต้องไปดูยอดวิวของภาพยนตร์นะฮะ คุณไปดูผลการเลือกตั้งรอบที่ผ่านมาฮะแล้วคุณก็ดูผลการเลือกตั้งรอบถัดไปฮะ แค่นั้นพอฮะ นะเพราะฉะนั้น transition จากก้าวไกลสู่ whatever will be will be เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีรูปการอย่างไร แต่สิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่คอการเมืองทุกคนติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะฉะนั้นถ้าว่างนะครับคลายเครียดด้วยการไปดู Breaking the Cycle อำนาจศรัทธาอนาคต เกี่ยวกับกลุ่มทางการเมืองซึ่งยัง break cycle ไม่ได้ แต่ชูอุดมการณ์ขึ้นมาแต่ยังเข้าถึงอำนาจเต็มๆไม่ได้เข้าถึงใจประชาชนได้แล้ว แต่เข้าถึงอำนาจเต็มๆไม่ได้ ภารกิจของพรรคก้าวไกลหลังจากนี้ในอนาคต สมมุติว่าโดนยุบหรือไม่โดนยุบ คือการเข้าถึงอำนาจให้ได้การเปลี่ยนประเทศคือการเปลี่ยนทัศนคติประชาชน การหว่านเมล็ดพันธุ์ทางด้านประชาธิปไตยสื่อสารมวลชนที่ชูประชาธิปไตยในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาได้ทำสิ่งนั้นไปมากทีเดียว แต่สิ่งที่เหลือซึ่งเป็นภารกิจที่ต้องปฏิบัติต่อและสานต่อ ของพรรคการเมืองซึ่งจะชูการเปลี่ยนแปลง คือมันไม่ใช่เป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์ทางประชาธิปไตยเมล็ดพันธุ์มันหว่านไปแล้ว มันคือการสานต่อในภารกิจในการเข้าถึงอำนาจ การเข้าถึงอำนาจมีหลายเรื่องซึ่งจะต้องทำ หนึ่ง กำจัดศาลรัฐธรรมนูญ สอง จัดสรรรัฐธรรมนูญในรูปแบบที่ทำให้องค์กรอิสระนั้นไม่ถูก capture โดยฝ่ายขวา องค์กรอิสระถ้าจะมีซึ่งไม่จำเป็นต้องมีแต่ถ้าจะมีจะต้องมีความรับผิดชอบหรือ accountability ต่อประชาชน ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นก็ไม่ต้องมีมันองค์กรอิสระไม่ได้สำคัญอะไรนักหนา มันมีหลายเรื่องซึ่งต้องเป็นสิ่งที่ค่อยๆดำเนินการ นะเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้ก่อน นี่คือ Daily Shot ภาคพิเศษรีวิว อำนาจศรัทธาอนาคตสารคดีเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าพรรคอนาคตใหม่ และจุดเริ่มต้นของพลังสีส้ม สนุกดีนะฮะน่าไปดู และเสร็จแล้วก็จะได้ดู ว่ากระบวนการนิติสงครามหลังจากนี้เนี่ยมันมันจะมีความอยุติธรรม ในระดับไหน แต่ถ้าไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ก็คงจะโจ๋งครึ่ม ไม่น้อยไปกว่าในอดีตที่ลงโทษหัวหน้าพรรคที่เอาเงินตนเองในการตั้งพรรค ผมก็เพิ่งรู้ ถ้าผมจะทำพรรคการเมืองเนี่ย ผมต้องไม่เอาเงินตนเอง ในการตั้งพรรค Now we're talking.